ครับ ครับวันนี้ถือว่าเป็นวันมหามงคลอีกวันหนึ่งนะครับที่จังหวัดสระแก้วนะครับได้ร่วมกันในโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะครับเพื่อเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะมาถึงนี้นะครับ ปลูกป่าการป่านี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะปัจจุบันพื้นที่ป่านะครับพื้นที่สีเขียวได้ลดลงเป็นจำนวนมากนะครับผลกระทบที่ตามมาคือในเรื่องของปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมปัญหาเรื่องอุทกภัยปัญหาเรื่องภัยแล้งนะครับที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นเองนะครับการทำโครงการนี้นะครับเพื่อสนองตอบพระราชปณิธานของพระองค์ท่านในการดำเนินตามแนวพระราชนโยบายพระราชดำริของในหลวงรัชกาลปัจจุบันในการในการที่จะรักษา สืบสืบทอดรักษาและต่อยอดนะครับในการปลูกป่าซึ่งเป็นแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ที่ท่านทรงห่วงใยในเรื่องน้ำและป่านะครับที่ต้องอยู่ร่วมกันนะครับโครงการนี้นะครับรัฐบาลให้ความสำคัญนะครับโดยร่วมกับทางศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานนะครับดำเนินการพร้อมกันทั่วประเทศนะครับในวันนี้นะครับโดยพิธี